สวัสดีครับวันนี้พบกับครูโอ๊ตอีกแล้วนะครับกับคาบเรียนวิชาประวัติศาสตร์นะครับวันนี้ นะครับก็เราอยู่กับเรื่อง ยังอยู่กับอาณาจักรอยุธยานะครับแต่ว่าวันนี้เราจะเจาะลึกไปนะครับในส่วนของการปกครอง อยุธยาที่เป็นอยุธยาตอนต้นนะครับนะโค้ชบอกให้ฟังก่อนอยุธยาเนี่ยมันจะแบ่งหลักๆเป็น3ยุคคืออยุธยาตอนต้น ตอนกลางตอนปลายนะครับโดยที่ มันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งอาจจะเป็นชื่อของฝ่ายนั้นฝ่ายนี้นะครับนะก็ จะมีการแบ่งอยู่นะครับนะ โดย ถ้าพูดง่ายๆเนี่ยนะครับนะอยุธยาเนี่ยมันก็จะมีการปกครอง นะถ้าในปัจจุบันของเราเนี่ยการปกครองที่ ในปัจจุบันของเราคือรัตนโกสินทร์ของเราเนี่ยคือประชาธิปไตยถูกไหม แต่ถ้าเป็นสมัยอยุธยานะครับก็มีรายละเอียดของมันอยู่ นะเช่นไปดูกันดีกว่านะครับ การปกครองในยุคอยุธยานะครับนะ ก็ ถ้ามาตั้งแต่สมัยของ องค์กษัตริย์องค์แรกนะครับหรือพระเจ้าอู่ทองนะครับหรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่1เนี่ยนะครับก็ มักจะเป็นการปกครองแบบพ่อปกครองลูก นะครับนะแล้วก็มีการแผ่ขยายอำนาจไปเรื่อยๆนะครับเพราะอยุธยาเนี่ยเป็นอาณาจักรที่ค่อนข้างที่จะมีความ มั่งคั่งนะ พอมาถึงสมัยกษัตริย์องค์ที่3นะครับหรือ สมัยสมเด็จพระราชาธิราชที่1นะครับนะเป็นกษัตริย์องค์ที่3นะ ไม่ใช่รามาธิบดีนะลูกนะองค์ที่1นะอันนี้คือบรมราชาธิราช ที่1นะครับนะคือกษัตริย์องค์3นะครับ นะคุณหลวงพระง่วนเนี่ยนะท่านได้ขยายอำนาจนะครับทางตอนเหนือ นะครับไปเรื่อยๆนะครับนะ ก็เป็นอาณาจักรที่ถูกควบรวมกับสุโขทัยนะครับอยุธยากับสุโขทัยเนี่ยความจริงแล้วใหญ่โตทั้งคู่นะครับแล้วก็มีการควบรวมกัน นะครับทำให้อาณาจักรเนี่ยมัน ทำให้อำนาจเนี่ยมันยิ่งมีมากขึ้น นะครับก็มีการแผ่ขยายดินแดนไปนะครับจนถึงล้านนานะครับนะทางถึงลาวกัมพูชาถึงฝั่งมอญนะครับแล้วก็ไปถึงปัตตานีเลยนะคือ4ภาคเนี่ยนะครับก็คือขยายดินแดนไปกว้างขวางมากนะครับนะเพราะว่า สุโขทัยเองเนี่ยเคยเป็นเมืองหลวงของไทยนะเคยเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรเราเหมือนกันนะครับนะก่อนอยุธยาทำให้เขาก็มีความรุ่งเรืองในตัวเขาอยู่นะครับนะพอมา ผนวกกับอยุธยาก็ยิ่งขยายอำนาจกันไปนะครับนะทำให้ความกว้างขวางของอยุธยาเนี่ยมันมีอำนาจมากขึ้น พอมีอำนาจมากขึ้นเนี่ยการปกครองก็ต้องเป็นระบบมากขึ้นนะครับนะ ในการปกครองในยุคนั้นนะครับนะก็มี พระราชานะก็คือ พระหรือพระมหากษัตริย์เนี่ยจะมีอำนาจสูงที่สุด นะครับ หรือเราเรียกกัน เลยว่าเป็นการปกครองแบบสมมุติเทพ สมมุติเทพหมายถึงอะไรหมายถึงการที่เอาพระราชาเนี่ยเปรียบเสมือนเทพนะครับเปรียบเสมือนเทพเลยเหมือนเทวดาที่สมมุติขึ้นมาก็เลยเรียกว่าสมมุติเทพ นะครับนะก็ พอ จะทำการเข้ารับตำแหน่งนะครับหรือเข้าครองบัลลังก์เนี่ยก็ต้องทำวิธีการถือน้ำพิพัฒน์สัตยาเพื่อเป็นการ กล่าวต่อแผ่นดินว่าเรา จะปกครองแผ่นดินด้วยความโปร่งใส นะครับไม่คดโกงอะไรก็ว่าไป นะครับนะพระมหากษัตริย์ในยุคนั้นก็จะปกครองบ้านเมืองโดยยึดหลักทศพิธราชธรรมนะครับดูแลทุกสุขของประชาชน มีความเมตตาต่อคนในประเทศนะครับ นี่คือลักษณะของการปกครอง ในสมัยอยุธยาตอนต้นนะยังไม่หมดนะครับ การปกครองในอยุธยาเนี่ยก็จะแบ่งเป็น3ระยะอย่างที่โค้ชบอกไปนะครับคือตอนต้น ตอนกลางตอนปลายนะก็ ตอนต้นนะครับก็จะแบ่งเป็น2เป็น3ส่วนหลักๆนะครับนะ3ส่วนใหญ่ๆเลยนะ ก็คือส่วนกลางนะครับส่วนกลางเนี่ยถ้าพูดง่ายๆเนี่ยนะครับก็จะเหมือนอารมณ์เหมือนกับ รัฐบาลนะครับนะประเทศไทยเราเนี่ย ในอย่างปัจจุบันเนี้ยก็ประเทศเรา บริหารโดย มีรัฐบาลเป็นส่วนกลางถูกไหม การปกครองส่วนกลางในยุคนั้นก็หมายถึงรัฐบาลนะครับนะเขาจะแบ่งเป็น4กรมใหญ่ๆนะครับหรือเรียกว่าจตุสดมนะจตุแปลว่า4นะลูก โดยแบ่งเป็น4กรมนะมีชื่อกรม4ชื่อนี้คือเวียงวังคลังนา นะครับและแต่ละกรมทำหน้าที่อะไรบ้าง เวียงทำหน้าที่ดูแลความสงบสุขของราษฎร นะครับนะจับคนทำผิดมาลงโทษหรือพูดง่ายๆคือ เหมือนอาชีพอะไรเลย ตำรวจนั่นเองตำรวจทหารนั่นเองนะครับนะ ตำรวจทหารนะครับ ส่วนนี้ก็ทำหน้าที่พิจารณาคดีนะครับเวียงเป็นตำรวจทหารนะวังทำหน้าที่ในการพิจารณาคดี นะครับหรือทนายนั่นเองนะครับนะทนาย คลังนะครับก็ทำหน้าที่เกี่ยวกับการเงินนะครับเก็บเงินดูแลรายได้รายรับของแผ่นดินนะครับ กรมนาก็ทำหน้าที่ดูแลนานี่คือตรงตามชื่อเลยเวียงวังคลังนานะครับตามชื่อ นาก็มีการเก็บรักษาเสบียงสำหรับคนในพระนครด้วยนะครับนะ ต่อไปเราดูส่วนกลางไปแล้วนะครับส่วนกลางนี้ดูไปแล้วต่อไปก็จะเป็นส่วนหัวเมืองนะครับนะหัวเมืองคือ เมืองที่อยู่ด้านใน นะครับนะหัวเมืองก็จะถูกแบ่งเป็นชั้นๆอีกนะ มีหัวเมืองด่านหน้าหน้าด่านนะครับนะหัวเมืองหน้าด่านเนี่ยคืออะไรหัวเมืองหน้าด่านคือหัวเมืองที่รายล้อมราชธานีไว้ นะครับ รายล้อมนะรายล้อมนะก็คือปกป้องข้าศึก ที่จะเข้ามาโจมตีเมืองหลวงนะครับ บางเมืองพระมหากษัตริย์จะทรง ส่งพระราชโอรสไปปกครองเมืองนะครับเรียกว่าเมืองลูกหลวง นะครับเช่น ทิศเหนือก็มีลพบุรีนะครับทิศตะวันออกมีนครนายก ทิศตะวันตกมีสุพรรณบุรีทิศใต้มีพระประแดงนะครับนะก็ พระมหากษัตริย์จะทรงแต่งตั้งพระบรมวงศานุวงศ์ไปปกครองก็พูดง่ายๆคือครอบครัวนะครับจะเอาครอบครัวปกครองเอาพ่อไปบ้างเอาน้องชายไปปกครองบ้างอะไรแบบนี้นะครับเป็นเมืองลูกหลวง นะก็ทำหน้าที่ปกครองเมืองหลวงนะครับอยู่ หลายรอบนะครับ หัวเมืองชั้นในนะครับก็อยู่ไกลจากเมืองลูกหลวงออกไปนะครับนะ ให้คิดง่ายๆอย่างนี้นะคือ เมืองหลวงถูกไหมแล้วก็หัวเมือง เป็นหน้าด่านนะครับแล้วก็เป็นหัวเมืองชั้นใน นะครับนะ ก็จะเป็นประมาณว่า เมืองลูกหลวง ออกไกลออกมานะครับก็เช่นพวกชลบุรีราชบุรีปราจีนเพชรบุรีเมืองพรหมเมืองอินสิงห์บุรีอะไรเหล่านี้นะครับนะก็มีขุนนางปกครองขึ้นตรงต่อเมืองหลวงนะครับเพราะว่ามันใกล้เข้ามาแล้วนี่ไง นะครับนะตอนนี้คือหน้าด่านถูกไหมอันนี้หน้าด่านนะ หน้าด่านอันนี้หัวเมืองชั้นใน นะครับชั้นใน ก็ทำหน้าที่ ขึ้นตรงกับเมืองหลวงโดยตรงนะครับคือเมืองหลวงสั่งอะไรให้เอาทหารเข้าไปก็ต้องเอาไปให้ ส่งข้าวก็ต้องส่งให้นะครับนะติดต่อเมืองหลวงโดยตรงนะ ต่อไปหัวเมืองชั้นนอกนะครับเมื่อกี้หัวเมืองชั้นในนะนี่หัวเมืองชั้นนอกคือ ไกลหัวเมืองชั้นในออกไปนะครับเช่น จันทบุรีหรือนครราชสีมาชัยยาอะไรแบบนี้นะครับนะโดยต้องรับแต่งตั้งจากพระมหากษัตริย์ทำหน้าที่ปกครองเมืองรวมทั้งบริวารที่อยู่เมืองใกล้เคียงด้วยนะครับ เราพูดถึง หัวเมืองไปแล้วนะครับนะการปกครองส่วนหัวเมืองไปแล้วทีนี้มาดูการปกครองหัวเมืองประเทศราชนะครับประเทศราชคือเมืองหรือแคว้นที่ยอมรับอำนาจของอยุธยานะอย่างที่บอกอยุธยาเนี่ยมันมั่งคั่งมากในยุคนั้นนะใครก็อยากจะอยู่ใต้การปกครองของอยุธยาโดยที่ นะครับ กษัตริย์ในเมืองของตัวเองเนี่ยนะสมมุติถ้าเทียบกับปัจจุบันนี้สมมติโค้ชอยู่จังหวัดลพบุรี ลพบุรี มีกษัตริย์เป็นของตัวเองก็คืออาจจะเป็นสสในยุคนี้นะ ก็ทำหน้าที่ในการปกครองเมืองไปแต่ถ้านะครับ กรุงศรีอยุธยาต้องการอะไรต้องส่งให้นะครับเขาเรียกว่าเครื่องราชบรรณาการ นี่คือการปกครองเมืองหัวเมืองประเทศราชนะครับคือตกเป็นเขาเรียกอะไรตกเป็นอยู่ใต้อำนาจของอยุธยาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องคอยส่งของให้ส่งคนให้อะไรแบบนี้นะครับ ตามเวลาที่กำหนดด้วย นะครับและต้องส่งกองทัพมาช่วยเหลือเมื่อเกิดสงครามอะไรประมาณนี้ นะครับ นี่คือการปกครองโดยภาพรวมนะครับในสมัยอยุธยาตอนต้นนะครับนะยังไม่ลึกเท่าไหร่นะครับก็ถ้าให้จำก็ จำส่วนกลางให้ได้นะครับเวียงวังคังนาเนี่ยมีในคำตอบด้วยนะมีในข้อสอบ มีในการบ้านด้วยนะครับการบ้านวันนี้มีทั้งหมด6ข้อนะครับเขียนตอบนะเขียนคำว่าตอบด้วยก็ได้นะครับลอกโจทย์มาวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับการปกครองอยุธยานะครับก็ โค้ชขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ